สวัสดีครับผมสวัสดีครับมือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกวัน จันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันพุธที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกเก้า ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นจากเลขธูปพ่อแก่ จากเลขธูปท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจะหน่อยเด้อพี่น้องครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะฮะ ผมจะพยายามสรรหาแนวทางตัวเลขที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด น่าจะเกิดประโยชน์ที่สุดน่าจะเด่นที่สุดมาให้ท่านได้พิจารณาดูก่อน ในทุกๆวันจันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ เดี๋ยวเราเช็คผลเลขธูปพ่อแก่เมื่อวันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า ก่อนนะครับ เลขธูปพ่อแก่ขึ้นมา สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งเก้า เนี่ยผมบอกท่านว่าเอาไปเป็นเลขเด่นเกิดประโยชน์แน่นอนเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะพูดแบบนี้ทุกคลิปเลยนะฮะเพราะว่าผมมั่นใจว่า เลขธูปพ่อแก่เนี่ยถ้าเป็นเลขเด่นเนี่ยมาโอกาสมาสูงจริงๆนะฮะแต่ถ้าจับคู่เป็น สองหนึ่ง สองเก้า หรือ หนึ่งเก้า เนี่ย ผมให้ ห้าสิบ ห้าสิบ ผมจะบอกอย่างนี้เสมอนะครับ ผมนำเสนอว่าเอาเลขเด่นพ่อแก่ไปตัดออกจากชุดบนชุดล่างของท่านนะมันก็จะเหลือน้อยชุดนะ มันน่าจะเป็นประโยชน์อันนั้นผมนำเสนอแบบนั้นไปนะครับ ส่วนท่านจะเอาไปใช้งานจริงหรือเปล่าไม่ทราบเลยพี่น้องเลขธูปพ่อแก่ขึ้นมา สองหนึ่งเก้า ผลสรุปลาวพัฒนาออก เจ็ดศูนย์สอง ล่าง สามเจ็ด สอง มาบนนะ เด่นสองมามาบนแต่จับคู่ไม่มานะครับไม่มา มาดูเลขธูปวันนี้ต่อเลยนะครับมาดูแนวทางเลขธูปของพ่อแก่เลขธูปของท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชกันต่อนะฮะ ตัวแรก ตัวเล็กๆหน่อยนะฮะตัวเลขน่าจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ดูผมผอม เลขหนึ่งฮะเลขหนึ่ง ขอให้มีให้มานะครับขอให้มีให้มาที่บนหรือล่างอย่างน้อยสักตัวหนึ่ง ตอนจุดธูปขอพรจากพ่อแม่ครูอาจารย์ จุดธูปเสียงทายขอแนวทางตัวเลขเนี่ยผมขอให้ ไปตรงไปเหมือนที่สามตัวบนหรือสองตัวล่างหวยลาวพัฒนา วันพุธที่สิบแปดกุมภาพันธ์หกเก้านี่อย่างน้อยๆสักตัวหนึ่งผมขอแบบนั้นนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ เลขธูปเป็นเลขความเชื่อเด้อพี่น้อง ผมบอกเสมอผมเชื่อผมศรัทธาพ่อแม่ครูอาจารย์เมื่อจุดแล้วก็นำเสนอแบ่งปันก็เท่านั้นเอง ท่านที่เข้ามาดูมาชมท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ชอบก็ใช้นะครับดูแล้วไม่น่าจะใช่ก็มองข้าม เลขความเชื่อมาก็ได้ไม่มาก็ได้เด้อพี่น้อง แต่ถ้าไปตรงกับเลขเด่นท่านนะ ท่านต้องจัดนะต้องเอาไปใช้งานเลย ตัวแรกเป็นเลขหนึ่งนะครับ ตัวต่อมาธูปกำลังไหม้ลงนะครับไหม้ลงมาให้เห็นเขาโครงเล็กน้อยเลยนะครับ ผมนำเสนอแบบนี้นำเสนอตามความเชื่อส่วนตัวของผมนะครับ มาก็ได้ไม่มาก็ได้เพราะฉะนั้นท่านพิจารณาดูดีๆนะครับ หรือรับชมเพื่อความบันเทิงก็เข้าท่าดีเหมือนกันผมว่านะ แต่ถ้าหากจะเอาไปใช้งานนะถ้าเอาไปใช้งานผมนำเสนอเป็นเอาไปเป็นเลขเด่นนะครับเอาไปเป็นเลขเด่น ผมพูดทุกคลิปพูดทุกครั้งว่าเลขเด่นโอกาสมาสูงนะครับ เลขธูปพ่อแก่เลขธูปของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ผมจุดขอพรจากท่านเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีหกแปดจนถึงณปัจจุบันเนี่ย บันทึกไว้เนี่ยหากเป็นเลขเด่นเนี่ยโอกาสมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป มีมาติดบนติดล่างอย่างน้อยตัวนึงเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับเป็นเลขเด่น แต่จับคู่เนี่ย ผมให้ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นท่านโปรดพิจารณาให้หนักๆเด้อพี่น้อง แต่ถ้าหากคู่ชุดของท่านที่จัดไว้แล้วเนี่ยบนล่างเนี่ย ตรงกับเลขเด่นที่ผมนำเสนอมาเนี่ยท่านเอาไปใช้งานทันทีเลยนะครับท่านตัดออกมาใช้งานได้เลยผมว่าน่าจะเกิดประโยชน์นะอันนี้แค่นำเสนอนะครับส่วนท่านจะทำเหมือนผมว่าอย่างอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ทราบเด้อพี่น้อง ผมเชื่อของผมผมก็นำเสนอท่านในพิจารณาท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเยอะๆนะครับ ตัวที่สองตัวต่อมาน่าจะเป็นเลขน่าจะเป็นเลขหนึ่งนะฮะ เลขหนึ่งเอ้าหนึ่งสองตัวเลยเหรอครับนี่ ตัวแรกก็หนึ่งต่อมาก็หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ขอให้มีมานะครับขอให้ติดบนติดล่างอย่างน้อยสักตัวสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ ขอเลยนะครับ เลขหนึ่งอีกนะครับ ตัวแรกเลขหนึ่งแล้วก็ตามมาเลขหนึ่งนะฮะ ธูปดอกนี้เนี่ยหนึ่งมา สองตัวแรกเป็นหนึ่งหมดเลยนะครับหนึ่งหนึ่งตัวสุดท้าย กำลังจะปรากฏให้ท่านได้เห็นนะครับ เหมือนเดิมเด้อพี่น้องครับถ้าจะใช้งานนำเสนอเป็นเลขเด่นนะครับนำเสนอเป็นเลขเด่น ผมว่าน่าจะมาโอกาสมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตามความเชื่อของผมนะครับผมเชื่อผมศรัทธาผมมั่นใจของผมแบบนั้น ก็พูด เล่าความให้ท่านฟังเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนท่านจะ เชื่อเหมือนผมหรือเปล่าสุดแท้แต่ท่านนะครับ เพราะเลขธูปคือเลขแห่งความเชื่อท่านจุดก็ได้ผมจุดก็ได้ ท่านศรัทธาพระแม่ครูอาจารย์ท่านใดจุดไหนตรงไหนท่านก็สามารถจุดขอพรแนวทางตัวเลขได้เหมือนกันกับผมนะครับ ผมศรัทธาพ่อแก่ผมศรัทธาท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชเมื่อจุดแล้วเนี่ยก็นำเสนอแบ่งปันให้ท่านร่วมพิจารณาก็มีเท่านั้นเองนะครับ ตัวสุดท้าย ระหว่างศูนย์ เก้าหรือแปดเนี่ย ตัวสุดท้ายจะเป็นเลขอะไรนะครับ ขอให้มีให้มานะครับติดบนติดล่างหวยลาวพัฒนาวันพุธที่สิบแปดกุมภาพันธ์หกเก้าอย่างน้อยๆสักตัวหนึ่งนะฮะ ขอเลยอย่างน้อยๆสักหนึ่งตัวเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ จะเป็นหนึ่ง หนึ่งหรือหนึ่ง ศูนย์ฮะ พิจารณาเอานะครับ จะเบิ้ลหน้าหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เลยไหมหรือจะเป็นหนึ่ง ศูนย์หรือจะศูนย์มาตัวเดียวหรือหนึ่งมาตัวเดียวสุดแท้แต่ท่านจะเลือกใช้และพิจารณานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังร่ำรวยทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ